ครับสวัสดียามเช้าครับผม ก็อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่อุบลราชธานีนะฮะ ก็เมื่อวานมาถึงก็ทำคลิปให้ดูไปแล้วล่ะนะ ปล่อย teaser ไปแล้วหน่อยนึงนะฮะ เช้านี้ก็ เริ่มทำงานแล้วลุยงานแล้วนะ เดี๋ยวจะเล่นหัวเขียวนี่ก่อนนะ หัวเขียวนี่นะฮะ เล่นหัวเขียวนี่ก่อนนะครับ อ่า หัวเครื่องเกียร์นะมาหัวเครื่องเกียร์เป็นเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนะเครื่องเป็นยูโรห้านะ ก็เดี๋ยวจะมาใส่คัสซีตัวนี้กับอ่าคัสซีผมถ่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้ามาผมมาแต่เช้าเลยนะมาแต่เช้าเลย นะครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้อ่าที่เอ่ออำเภอเขมราชนะ อยู่เอ่อ อยู่โรงโม่หินนะแผ่นปูนเป็นโรงโม่หินเป็นแผ่นปูนนะอยู่ที่เอ่อ สมอภิรสนะสมอภิรสนะครับ สมอภิรสนะเผื่อมี เอฟ ซี จะเข้ามาแต่ว่า เออสมสมอภิสรสมอภิสรนะ นะครับก็โทษทีสมอภิสรเดี๋ยวผมพากับกล้องดูนะพากับกล้องดู อ่านี่นะ อย่างนี้นะสมอภิสรนะเมื่อกี้พูดผิดนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้มี เอฟ ซี ผมมาแล้วคนหนึ่งนี่ ได้เสื้อไปแล้ว สวัสดีครับลูกพี่ ใส่ดีไหมเสื้อ
ใส่รอเลย
ฮะ
ใส่รอเลย
ใส่รอเลยนะ
ครับ
ก็ต้องแจ้งไปงี้นะเดี๋ยว เอฟ ซี เข้ามาเดี๋ยวจะไม่ได้เสื้อนะก็หมดแล้วเสื้อหมดแล้ว <laughs> หมดเรียบร้อยแล้วนะที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จงานจากตรงนี้แล้วนะ เดินทางต่อที่หนองบัวลำพู นครพนมนะนครพนม นะครับ แล้วก็เข้าบ้านนะเดือนนี้ทั้งเดือนแน่นอนนะเดือนนี้ทั้งเดือนเพราะว่าที่นี่เราเราโดนเอ่อสองคันนะ โดนสองเอ่อสองชุด สองชุดนะ ก็คัสซีถ่างเสร็จเรียบร้อยคันนี้คัสซีกว้างอยู่ไม่เกินเก้าสิบเอ็ดนะไม่เกินเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดเซนนะไม่ได้เก้าสิบเอ็ดนิ้ว นะ เก้าสิบเอ็ดเซนถ่างเรียบร้อยแล้วอ่ะดูได้เลย นะ ถ่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้ก็เหลือรอรื้อเอ่อชุด อ่า หัวซีรีส์เจ็ดร้อยนะหรือเอ่อเอาอุปกรณ์ภายในเหมือนเดิมนะ เจ้าหัวเขียวนี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวต้องรื้อหัวรื้อเครื่องรื้อเอ่อ รื้อออกหมดเลย นะครับรื้อออกหมดนะ เพื่อที่จะเอาเอ่ออะไหล่ภายในมันนะฮะอะไหล่ภายในมัน นะ เออวันนี้งานวันแรกนะงานวันแรกก็เดี๋ยวมารอติดตามชมกันนะครับว่าผมจะใช้เวลากี่วันนะที่อุบลราชธานีนะฮะ อำเภอเขมราชแต่บ้านอะไรผมยังไม่รู้เลย บ้านอะไรผมไม่รู้นะผมยังไม่รู้ว่าบ้านอะไร เดี๋ยวผมถามให้ ไอ้โจ้ ไอ้โจ้ไม่อยู่เหรอ ก็เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนี่คันนี้นะ อันนี้ก็ ทำเหมือนกัน อ่ะดูดูดูคัสซีที่มันยังไม่ได้ถ่างนะ มันจะตรงมาเลยเห็นไหม ตรงมาจากข้างหลังเลยเห็นไหมตัวนี้ก็จะได้อยู่ประมาณเอ่อเก้าสิบไม่เกินนี้นะ ไม่เกินนี้เดี๋ยวผมลองวัดดูก็ได้นะฮะไปดู อันนี้นะผมวัดให้ดูนะ อันนี้ได้อันนี้ได้แปดสิบห้าด้วยซ้ำเห็นไหม แปดสิบห้าด้วยซ้ำนะ นี่คัสซีแปดสิบห้านะ ตัวนี้เอ่อ เท่ากับล็อกกี้เลยล็อกกี้คัสซีแปดสิบสี่แปดสิบห้าไม่เกินนี้นะ ก็ต้องถ่างให้ได้เก้าสิบห้านะครับ ถ่างให้ได้เก้าสิบห้าก็เริ่มถ่างจากรับหลังเลย ถ่างจากด้านนี้มานะ ถ่างออกแล้วหุบเข้าอันนี้คัสซีคดด้วยนะที่ผมต้องดัดให้ลูกค้าก่อนนี่นะ มีคดนิดๆถ้าคดนิดๆอย่างนี้ผมพอดัดให้ได้นะถ้าแบบยับยุยี่มาเลยก็ อันนั้นต้องเข้าไปที่อู่ทำคัสซีนะครับก็ต้องแจ้งไว้อย่างนี้ อันนี้มีคดข้างหนึ่งนะ คดข้างนี้เห็นเลย นี่นะ คดคดเข้าข้างนี้นี่ นี่นะ คดเข้า แต่ฝั่งนี้ตรงอยู่นะ ตรงอยู่ เดี๋ยวต้องดัดก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับงานวันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับงานวันแรกนะเช้าวันแรกเลยวันนี้วันที่สิบหกเริ่มมาวันแรกสองคันนี้ ตั้งเป้าไว้สิบสองวันก็คันละหกวันนะเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อสิบสองวันนี้ผมจะเสร็จไหมนะครับ ก็อยู่ที่บ้านเกษมชมพูนะเมื่อกี้ไปถามเจ้าถิ่นมาแล้วเขาบอกมาอย่างนี้นะ เกษมชมพูนะไม่ได้เกษมม่วง นะเขาว่ามาอย่างนี้ผมก็พูดตามเขาไปแบบนั้นนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เจ้าถิ่นอยู่แล้วเช็คอินไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะงานไวงานเร็วงานเนียนนะเดี๋ยวช่างบอยจัดการให้รับทำถึงที่แบบนี้ ที่อุบลก็มากระเด้งให้อย่างนี้นะ มากระเด้งให้แบบนี้นะอยากได้งานไวก็โทรมาได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับ นะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม